สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมการแพทย์นะครับที่จะมีการแนะนำวิธีรับมือห้าโรคสำหรับผู้สูงอายุในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับที่มีการจับมือกับบริษัท Shopee นะครับจัดแคมเปญสุขใจช็อปของดี Biz Club เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการตลาดนะครับและเป็นการสร้างโอกาสทางการค้าให้กับผู้ประกอบการเพื่อเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้คึกคักต้อนรับเปิดประเทศด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับที่มีไทยฝรั่งเศสนะครับที่จะมีการหนุนทางการค้าการลงทุนนะครับชูความร่วมมือนะครับด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่และทางคมนาคมขนส่งนะครับพร้อมนะครับเป็นการลงทุนกับไทยอย่างยั่งยืนนั่นเองในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะมีการใช้ วูก้าหรือว่า วี ยู ซี เอ นะครับสกัดความเสี่ยงโควิดระบาดนะครับให้คนไทยปลอดภัยประเทศพ้นวิกฤตนั่นเองเรามาเริ่มพูดคุยกันในส่วนของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของนายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญรองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวนะครับว่าเมื่อย่างเข้าสู่ปลายปีนะครับอุณหภูมิอากาศนะครับจะหนาวเย็นลงส่งผลต่อสุขภาพนะครับผู้สูงอายุเป็นอย่างมากแม้ผู้สูงอายุนะครับจะมีสุขภาพที่แข็งแรงก็ไม่ควรละเลยในการรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อบอุ่นอยู่สม่ำเสมอนะครับสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความหนาเพียงพอนะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศเย็นในช่วงเวลากลางคืนนะครับก็ควรห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นเคลื่อนไหวร่างกายอยู่บ่อยๆนะครับกินอาหารร้อนปรุงสุกใหม่ หลากหลายให้ครบห้าหมู่ดื่มน้ำอุ่นๆนะครับ วันละ หกถึงแปด แก้วและนอนหลับนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเอง ทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า โรคที่ผู้สูงอายุต้องเตรียมตัวในการรับมือในช่วงของอากาศหนาวเย็นนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยโรคติดต่อทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรคไข้หวัดหรือว่าไข้หวัดใหญ่นะครับมักจะพบในการแพร่ระบาดในช่วงนี้และอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงผู้สูงอายุนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับพื้นที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเทมีคนอยู่ด้วยหนาแน่นล้างมือบ่อยๆนะครับไม่ใกล้ชิดหรือว่าคลุกคลีกับผู้ป่วย และสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะครับในส่วนที่สองนะครับนั่นก็คือปัญหาที่จะเป็นโรคผิวหนังนั่นก็คือผิวหนังแห้งผิวหนังอักเสบผื่นคันเนื่องจากผู้สูงอายุนะครับมีไขมันใต้ผิวหนังน้อยและต่อมไขมันทำงานลดลงทำให้ผิวหนังนะครับสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายผู้สูงอายุควรให้ร่างกายอบอุ่นอยู่สม่ำเสมอนะครับสวมใส่เสื้อผ้าที่หนา และควรทาโลชั่นหรือว่าน้ำมันทาผิวหลังอาบน้ำทุกครั้งนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่แพ้ง่ายนะครับควรใช้โลชั่นที่ไม่มีสารเคมีรุนแรงหรือว่าโลชั่นสำหรับเด็ก ในส่วนที่สามนะครับโรคในระบบหมุนเวียนเลือดนะครับนั่นก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคหลอดเลือดสมองยิ่งในช่วงของอากาศหนาวเย็นนะครับผู้สูงอายุมักจะออกกำลังกายน้อยลงหรือว่ากินอาหารที่มีไขมันสูงส่งผลให้กล้ามเนื้อนะครับหัวใจจะทำงานหนักจนเกินไปผู้สูงอายุจึงควรดูแลสุขภาพร่างกายเช่นเดียวกันระมัดระวังนะครับอาหารที่มีไขมันสูงออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและควรปรึกษาแพทย์เมื่อรู้สึกว่ามีโรคที่หนักยิ่งขึ้นนะครับในส่วนที่สี่นะครับอุณหภูมิของร่างกายที่จะลดลงนะครับมากกว่าปกติเนื่องจากนะครับประสาทของการรับรู้อากาศหนาวเย็นของผิวหนังผู้สูงอายุเนี่ยมีความไวลดลงร่างกายไม่สามารถตอบสนองด้วยความหนาวสั่นหรือว่าความหดตัวของกล้ามเนื้อ ระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมหลอดเลือดที่ผิวหนังนะครับไม่ให้สูญเสียความร้อนจากร่างกายที่เสื่อมลงและในส่วนสุดท้ายนะครับโรคปวดข้อผู้สูงอายุนะครับมีปัญหาปวดข้อเรื้อรังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากนะครับอากาศหนาวเย็นนะครับอาจจะทำให้กระตุ้นให้เกิดโรคข้ออักเสบเช่นโรคเกาต์มีอาการรุนแรงขึ้นได้เช่นเดียวกันควรรักษาความอบอุ่นในร่างกายเช่นเดียวกันแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับควรหมั่นตรวจสุขภาพนะครับตนเองให้แข็งแรง แล้วก็ป้องกันโรคต่างๆให้ได้ดีที่สุดและคนในครอบครัวนะครับก็ควรมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันแล้วก็เอาใจใส่ผู้สูงอายุซึ่งกันและกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับที่ได้มีการจับมือกับ Shopee ผู้นำอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มชื่อดังระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวันนะครับจัดกิจกรรมสร้างโอกาสทางการค้าเพิ่มช่องทางการการตลาดให้สินค้าชุมชนทั่วประเทศเพื่อเพิ่มยอดขายนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการ Biz Club ภายใต้แคมเปญสุขใจช็อปของดี Biz Club พิเศษนะครับเมื่อช็อปผ่านแอปพลิเคชัน Shopee นะครับรับทันทีโค้ดส่วนลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ด้านนายทศพล ทังสุบุตรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดเผยนะครับว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการและธุรกิจทุกระดับนะครับรวมทั้งวิถีชีวิตและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปส่งผลให้สถานการณ์ทางการตลาดนะครับเปลี่ยนแปลงไปในสู่ของการตลาดวิถีใหม่หรือว่าแบบ New Normal ที่ว่าผู้บริโภคนะครับนิยมซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ฟังและประกอบกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้นะครับไม่สามารถจัดกิจกรรมในการส่งเสริมทางการตลาดผ่านช่องทางออฟไลน์ได้ ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าครับจึงได้มีการปรับเปลี่ยนแนวทางส่งเสริมการการตลาด เพื่อเป็นการช่วยเหลือและการสนับสนุนผู้ประกอบการ Biz Club ที่จะกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับ โดยผลักดันเข้าสู่ระบบช่องทางทางการตลาดออนไลน์ให้ได้มากที่สุด แทนที่จะขยายเฉพาะในส่วนของหน้าร้าน หรือว่าที่เรียกว่าออฟไลน์แบบเดิมนั่นเอง ทางกรมนะครับจึงได้ประสานความร่วมมือกับแพลตฟอร์ม ขายออนไลน์ชื่อดังนะครับนั่นก็คือ Shopee จัดแคมเปญนะครับสุขใจช็อปของดี Biz Club ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนด้วยนั่นเองและมีการมอบส่วนลดนะครับ โค้ดส่วนลดนั่นเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการ Biz Club ที่ผ่านการคัดกรองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากว่า สองร้อย ร้านค้า ขึ้นไปจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม Shopee มากกว่า หนึ่งพัน ผลิตภัณฑ์ มีทั้งสิ้นนะครับ มีในส่วนของอาหาร เครื่องดื่ม ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก เสื้อผ้า เครื่องแต่งกายรวมไปถึงสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร โดยสามารถเลือกนะครับ ปรับส่วนลดง่ายๆนะครับ โดยการกรอกข้อมูล Biz Club ผ่านช่องทาง Shopee Code หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชัน Shopee ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองนะครับ และบริษัท Shopee หวังว่านะครับจะเป็นการจัดแคมเปญที่ดีและเป็นการช่วยเหลือนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการที่ร่วมในในโครงการนี้ ให้สามารถสร้างรายได้นะครับ จากช่องทางการขายออนไลน์ให้ได้มากยิ่งขึ้น และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ช่วยกันอุดหนุนสนับสนุนสินค้า Biz Club ผ่านแคมเปญพิเศษที่ทางกรมได้จัดขึ้น ที่ได้คัดสรรสินค้าและผลิตภัณฑ์เด็ดๆ คุณภาพที่ดีจากทั่วประเทศ มาให้ผู้บริโภคในการช็อปแบบไม่ต้องออกจากบ้านและต้องเสียเวลาด้วยนะครับ แถมนะครับยังมีส่วนลดพิเศษนะครับโค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจนะครับและอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกองธุรกิจภูมิภาคและชุมชนกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เจ็ด สี่ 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 ห้า หรือว่าทางสายด่วนนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นั่นเอง ใครที่สนใจอยากจะช้อปปิ้งหรือว่าอยากจะลองหาลู่ทางในการขยายทางการตลาดนะครับนำสินค้าของตัวท่านเองเนี่ยไปขายบนแพลตฟอร์ม Shopee หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรวางแผนแล้วก็ควรขยายทางการตลาดต่อไปเพื่อเป็นการขยายในส่วนของรายได้ที่ได้รับเข้ามานะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าของตัวท่านเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับที่ได้มีไทยกับฝรั่งเศสนะครับได้ร่วมหารือกระชับความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกันไทยเสนอความร่วมมือทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้งทางด้านการเกษตรอาหารเครื่องสำอางแฟชั่นและสิ่งทอพร้อมเชิญชวนนะครับนักลงทุนฝรั่งเศสเข้ามาลงทุนใน อี อี ซี ส่วนฝรั่งเศสนะครับสนใจในความร่วมมือด้านสาขาคมนาคมขนส่ง โดยเฉพาะในเส้นทางเชื่อมโยงนะครับในกลุ่มของอาเซียนและจีนนั่นเอง ทางด้านของนายออนอมรทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เปิดเผยถึงภายหลังการประชุมนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ผ่านการประชุมระบบทางไกลนะครับโดยมีนางมาการีเซซาน่านะครับอธิบดีกรมการค้าทวิภาคีและพัฒนาธุรกิจระหว่างประเทศ กระทรวงเศรษฐกิจและการคลังของฝรั่งเศสได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ เพื่อเป็นการหารือทางด้านการส่งเสริมความสัมพันธ์ และเป็นการขยายความร่วมมือทางด้านการเกษตรการค้าและการลงทุนนะครับคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามนะครับ นางออนอมรยังได้มีการกล่าวในที่ประชุมที่ได้มีการหารือเรื่องเกี่ยวกับการกำชับความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับระหว่างสองประเทศ โดยไทยเสนอสาขาที่ต้องการความร่วมมือจากฝรั่งเศสนะครับ โดยเฉพาะในด้านของนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งจะช่วยให้เป็นการขับเคลื่อนนโยบายทางเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า บี ซี จี ของไทยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกษตรและอาหาร เครื่องสำอางและน้ำหอม การแพทย์และสุขภาพ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ สิ่งทอและแฟชั่น ยางและยานยนต์อัจฉริยะ ในส่วนของฝรั่งเศสนะครับ ก็สนใจที่จะขยายความร่วมมือกับไทยในด้านคมนาคมขนส่ง โดยเฉพาะด้านการเชื่อมต่อเส้นทางนะครับกับประเทศในกลุ่มของอาเซียนและจีน ซึ่งทั้งทางบกและทางน้ำและทางอากาศนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่นางอมรได้เพิ่มเติมอีกนะครับ นั่นก็คือที่ผ่านมานะครับไทยและฝรั่งเศสนะครับมีความร่วมมืออย่างใกล้ชิดนะครับในหลายด้าน ทั้งทางด้านพลังงาน ทางด้านทรัพย์สินทางปัญญา อวกาศ การบิน และแฟชั่น การออกแบบ ซึ่งที่ประชุมเห็นว่านะครับควรกระชับความร่วมมือตรงนี้นะครับเหล่านี้ให้แน่นแฟ้งมากยิ่งขึ้น ซึ่งประเทศไทยเองนะครับก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอนโยบายและมาตรการในการส่งเสริมการลงทุนของ บี โอ ไอ และ อี อี ซี ที่มีบทบาทนะครับในการรับรองและรองรับกับวิกฤตของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นการเชิญชวนนักลงทุนฝรั่งเศสนะครับมาลงทุนในประเทศไทยนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟัง ฝรั่งเศสเองนะครับก็เป็นคู่ค้าอันดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศไทยในโลกนะครับและเป็นคู่ค้าอันดับที่ สาม ของในกลุ่มของประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป รองจากเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์นะครับ สำหรับในส่วนของช่วงปีที่ผ่านมานะครับ การค้าระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศสนะครับ มีมูลค่าสูงถึง สาม ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งไทยส่งออกไปยังประเทศฝรั่งเศสมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าที่ส่งออกเป็นที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือเครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบ อัญมณีและเครื่องประดับรถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับ เลนส์ และยางพาราของไทยนั่นเอง และในส่วนของประเทศไทยนะครับที่มีการนำเข้าจากฝรั่งเศสมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าที่นำเข้าสำคัญนั่นก็คือเครื่องบินนะครับ เครื่องล่อน อุปกรณ์การบินส่วนประกอบนะครับ ผลิตภัณฑ์เวชกรรมและเภสัชกรรม เครื่องจักรกลส่วนประกอบนะครับ เคมีภัณฑ์และเครื่องใช้เบ็ดเตล็ดนั่นเองนะครับการที่ไทยเองเนี่ยได้มีการขยายถึงตลาดในการร่วมมือทางด้านการค้ากับฝรั่งเศสหรือว่าทั่วโลกเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้ไทยและผู้ประกอบการเองมีการพัฒนาแล้วก็มีอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการเผย สี่ ปัจจัยเสี่ยงโควิดแพร่ระบาดนะครับเดินหน้ามาตรการ โวก้า หรือว่า วี ยู ซี เอ ควบคุมนะครับร่วมมือหลายหน่วยงานลุยฉีดวัคซีนให้ครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสเน้นกลุ่มเสี่ยงแรงงานต่างด้าวเพิ่มมาตรการในการจูงใจช่วยคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนย้ำมาตรการส่วนบุคคลอัพนะครับเข้ม COVID Free Setting ตรวจ เอ ที เค และขอร่วมมือนะครับกับทุกภาคส่วนในการปฏิบัติตามนะครับมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเข้มข้นด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับพร้อมด้วยทีมงานร่วมการแถลงเกี่ยวกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ความคืบหน้าการฉีดวัคซีนและมาตรการความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขรองรับการกับการเปิดประเทศที่ผ่านมานะครับโดยทางนายแพทย์เกียรติภูมิกล่าวนะครับว่าขณะนี้ประเทศไทยนะครับมี สี่ ปัจจัยที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นก็คือการเปิดประเทศนะครับการเปิดเรียนการผ่อนคลายให้กินและดื่มในร้านอาหารได้การรวมตัวกันทำกิจกรรมต่างๆนะครับเป็นจำนวนหนึ่งทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับจึงได้มุ่งเน้นในการดำเนินงาน สี่ ส่วนนะครับนั่นก็คือ V คือวัคซีนนะครับเร่งการฉีดวัคซีนให้กับทุกคนในแผ่นดินไทยให้ครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสนะครับ U นั่นก็คือ Universal นะครับ Prevention ให้ประชาชนนะครับใช้มาตรการในการป้องกันตนเองสูงสุด C นั่นก็คือ COVID Free Setting ร้านค้าและสถานประกอบการนะครับใช้มาตรการพื้นที่ป้องกันโควิด สิบเก้า และในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือ A นะครับ เอ ที เค ใช้ชุดตรวจคัดกรองนะครับเมื่อมีความเสี่ยงเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยให้คนในประเทศช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้และเฉลิมฉลองในช่วงปลายปีหรือเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงอย่างมีความสุขนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในขณะนี้นะครับก็ไปถึง แปดสิบห้า ล้านโดสแล้วนะครับตั้งเป้าให้ถึง หนึ่งร้อย ล้านโดสในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้โดยในหน่วยงานในฝ่ายปกครองนะครับในพื้นที่สำรวจนะครับติดตามประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับให้มาฉีดให้ได้มากที่สุดรวมไปถึงนะครับแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายนะครับแบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งนะครับแปดล้านโดสเข็มที่สองและเข็มที่สามนะครับ ห้าจุดแปด ล้านโดสขณะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะปรับรูปแบบในการฉีดวัคซีนให้สะดวกนะครับกับประชาชนมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นจัดทีมฉีดวัคซีนเชิงรุกให้กับผู้สูงอายุคนติดเตียงนะครับที่อยู่บ้านจัดสัปดาห์รณรงค์นะครับการฉีดวัคซีนมหาวิทยาลัยและโรงเรียนนะครับแพทย์ก็จะสื่อสารนะครับทำความเข้าใจและให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนแก่พี่น้องประชาชนอย่างถูกต้อง ส่วนผู้ประกอบการนะครับจะช่วยจัดระบบในการป้องกันนะครับไม่ให้มีการติดและการแพร่เชื้อได้และดูแลพนักงานให้รับการฉีดวัคซีนให้ครบโดสนั่นเอง ในส่วนของสบคนะครับมีแนวคิดที่จะส่งเสริมให้กับกลุ่มเป้าหมายนะครับเข้ามาฉีดวัคซีนมากยิ่งขึ้นโดยการพิจารณานะครับเรื่องการส่งผลการฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งโดสเมื่อทำกิจกรรมต่างๆในสาธารณะเพื่อความปลอดภัยถือว่าเป็นความรับผิดชอบนะครับต่อสังคมรวมไปถึงนะครับอาจจะเพิ่มมาตรการในการจูงใจด้วยอีกด้านต่างๆเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทางด้านสถานการณ์ในประเทศไทยโดยขณะนี้นะครับภาพรวมมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรือนจำกลุ่มแรงงานประมงแคมป์ก่อสร้าง ค่ายฝึกทหารนะครับสถานประกอบการตลาดและการจัดงานพิธีทางศาสนานั่นเองซึ่งสถานการณ์ที่มีผู้ติดเชื้อลดลงนะครับก็มีส่วนทำให้ประชาชนนะครับคลายความกังวลแล้วก็ไม่ไปรับการฉีดวัคซีนจึงขอเน้นย้ำนะครับคุณผู้ฟังผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าผู้ที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการป่วยหนักหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตเนื่องจากการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับมีความเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ได้สำหรับประชาชนที่ไม่สะดวกเดินทางมาฉีดวัคซีนในจุดบริการนะครับสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้ได้รับการฉีดวัคซีนแบบเชิงรุกสำหรับในพื้นที่ในการปรับเปลี่ยนมาตรการนะครับขอให้สถานประกอบการนะครับปฏิบัติตามและศึกษาแนวทางอย่างเคร่งครัดต่อไปนั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังการฉีดวัคซีนนะครับอย่างที่ทางรัฐบาลและทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการเน้นย้ำอยู่สม่ำเสมอนะครับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยลดอาการหนักหรือว่าอาการถึงขั้นเสียชีวิตได้การฉีดวัคซีนเองนะครับตอนนี้ก็มีวัคซีนทางเลือกให้หลายๆทางแล้วควรศึกษานะครับว่าหน่วยงานไหนหรือว่าหน่วยบริการไหนนะครับที่มีการบริการการฉีดวัคซีนก็ลองจองวัคซีนแล้วก็รีบไปฉีดนะครับเพื่อจะได้ครบหนึ่งร้อยล้านโดสนั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามพวกเราเพิ่มเติมนะครับผ่านช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับวันนี้ผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
ปฐมบทประวัติศาสตร์ความเป็นชาติสร้างด้วยเลือดเนื้อโลหิตหลังฝังเรื่องไว้คือบรรพบุรุษ ผู้ห่วงแหนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจ พลีเลือดเนื้อพร้อมใจกายเพื่อปัตภี พระนเรศวรวีรกษัตริย์ขัตติยราชกอบกู้ชาติเสียเลือดหลังรินไว้เพื่อพื้นดินไทย สถิตไว้ ที่กลางใจใต้ร่มบารมีเกียรติยศนี้จะรึกไว้ไปชั่วกาล เสียงเกือกมา ชาศึก ยังกึกก้อง ควบขนองว่าพ้องไพรีที่หา พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานแม้นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย กองทัพไทยรวมพลีใจพักรักษาชาติพิทักษ์